อาจารย์คะไม่ทราบว่าเรา สนับสนุนให้คนทำบุญนะคะแล้วถ้าเรามีโอกาสสร้างเมรุทำบุญสร้างเมรุนะคะดีไหมคะ
ครับ ถ้าสมัยก่อน เรา ร่วมกันสร้างบุญเนี่ยสร้างเมรุ จะได้บุญ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ ร่วมกัน สร้างเมรุโดยเฉพาะ คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีสร้างเมรุ ถ้าคนธรรมดา จะตายภายใน3 ปี
อืม
แต่ถ้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า มาสร้างก็จะต้องตายใน6 ปี เพราะงั้น เป็นสถิติที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
อืม
วัดไหนก็เหมือนกันที่ไหนสร้างเมรุตรงนั้นเนี่ย ไปสอบถามประวัติได้จะต้องเป็นแบบนี้ สาเหตุที่เป็นแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่ารุ่นหลังเนี่ย เวลา เอาศพไปเผา ก็ไม่ได้เชิญวิญญาณ ออกจากร่าง เพราะงั้นเวลาไปเผาเนี่ย คนธรรมดาไม่มีสมาธิ วิญญาณจะออกจากร่างนี่ออกลำบากเพราะงั้นเวลาเผาก็จะเจ็บ จะทรมาน
อืม
กว่าจะดิ้นรนออกมาเนี่ย ก็ทรมานมาก
อืม
แต่พอเวลาเผาเสร็จแล้วมาเก็บอัฐิ สมัยโบราณมันต้องเชิญวิญญาณเข้าร่าง แต่เดี๋ยวนี้มักจะเจอ
ค่ะ
เก็บอัฐิแล้วไม่ได้เชิญวิญญาณเข้าร่าง เพราะงั้นวิญญาณก็กลายเป็น
ค่ะ
วิญญาณเร่ร่อนละ เพราะงั้นวิญญาณเร่ร่อน
อืม
พวกเนี้ยมันเยอะเข้าเยอะเข้า ก็อยู่ในกลุ่มสัมภเวสี
อืม
เพราะงั้นวิญญาณพวกเนี้ย จะผูกพยาบาทเกี่ยวกับคนสร้างเมรุละ
อ๋อ
เพราะ เวลาเผาก็เจ็บ
ค่ะ
แล้วเวลาเผาเสร็จพับ วิญญาณก็เข้าร่างไม่ได้ก็กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน เพราะฉะนั้น วิญญาณก็จะทุกข์ตลอดกาล ฉะนั้น วิญญาณเหล่านี้จะพยาบาทกับคนสร้างเมรุเพราะงั้น ในยุคนี้เนี่ย คนสร้างเมรุเนี่ยคนธรรมดา ทั้งต้องตายภายใน3 ปี
อืม
แต่ถ้าเป็นพระสงฆ์ก็จะตายภายใน6 ปี เพราะงั้นทุกแห่งที่มีการสร้างเมรุ ไปถามประวัติได้จะเป็นแบบนี้ทุกแห่ง แต่บางคนมีสิทธิ์ไม่ตายได้ เพราะเขาทำบุญไว้เยอะแต่ถึงแม้ไม่ตายก็ล่อแร่ต้องเกือบจะตาย
ค่ะ อืม
ครับแต่ส่วนใหญ่จะตาย
อืม
ครับเพราะฉะนั้น ทุกคนก็ต้องระวังพวกนี้ โดยเฉพาะคนที่ไปเผาเนี่ยอย่าลืม สวดวิญญาณออกจากร่าง
ค่ะ
และสวดวิญญาณให้เข้าร่าง
วิญญาณเข้าร่างค่ะ
สองอย่างเนี่ยต้องทำ ต้องติดตามต้องทำให้ได้ ครับขอบคุณครับ